ยังคงอยู่แค่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับจัดกิจกรรมมอบบ้านคุณภาพชีวิตผู้ยากไร้ในพื้นที่ตำบลคุ้นทะเลนะครับอำเภอลานสกาว่างยกระดับให้ผู้รับมอบมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ โดยที่บ้านนายเดชาจวบความสุขหมู่ที่1ตำบลคุ้นทะเลอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชเต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความปลื้มปิติเมื่อนายอภินันท์เพือกพองนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยนายกเล่ากาชาดจังหวัดนครศรีธรรมราชหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอลานสกาสมาชิกเล่ากาชาดผู้นำท้องถิ่นท้องที่และชาวบ้านในพื้นที่รวมกันส่งมอบบ้านและสิ่งของอุปโภคบริโภคเครื่องใช้ไฟฟ้าให้แก่นายเดชาจวบความสุขได้มีความสุขจริงๆเสียทีนะครับตามโครงการมอบบ้านแก่ผู้พิการทางการเคลื่อนไหวเพื่อยกระดับให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
โดยนายโสพลพรหมแก้วค่ะนายกเทศมนตรีตำบลคุ้นทะเลอำเภอลานสกาค่ะก็บอกว่าการมอบบ้านให้กับนายเดชาจวบความสุขค่ะซึ่งเป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหวจากการเจ็บป่วยในครั้งนี้ก็เป็นการบูรณาการความช่วยเหลือของศูนย์ช่วยเหลือประชาชนเทศบาลตำบลคุ้นทะเลที่ได้เปิดรับลงทะเบียนข้อรับความช่วยเหลือค่ะแล้วก็ในกรณีของนายเดชาจวบความสุขนี่แหละค่ะอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่174หมู่1ประสบปัญหาได้รับความเดือดร้อนจากสภาพที่อยู่อาศัยเนี่ยแหละค่ะเมื่อที่เราเห็นบีบาอูก็คือไม่มีความมั่นคงแข็งแรงนะคะมีสภาพชำรุดทรุดโทรมที่พังได้ตลอดเวลาว่าพนันไม่เหมาะสมต่อการพักอาศัยค่ะอีกทางผู้ร้องข้อยังมีโรคประจำตัวแล้วก็อาศัยอยู่เพียงลำพังทางเทศบาลตำบลคุ้นทะเลก็ได้เข้าดำเนินการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยให้มีความมั่นคงแข็งแรงมีความเหมาะสมต่อการพักอาศัยส่งเสริมแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนหรือว่าไม่สามารถจะช่วยเหลือตนเองในการดำรงชีพได้เพื่อให้เข้าถึงซึ่งปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุขในสังคมค่ะ
ครับ ครับ ครับ
โดยการซ่อมแซมบ้านหลังนี้ค่ะใช้งบประมาณจากเงินเลือดจ่ายจากเงินบริจาคของประชาชนชาวตำบลคุ้นทะเลในช่วงโควิด -19 ค่ะเป็นเงิน 41,500 บาทรวมทั้งยังได้รับการสนับสนุนกำลังแรงงานจากเพื่อนบ้านโดยไม่ได้ใช้งบประมาณของทางราชการแต่อย่างใดค่ะ
ครับ สำหรับคุณเดชาจวบความสุขนี่นะครับแกเป็นผู้ที่มีความเสียสละและให้การช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนบ้านและให้ความช่วยเหลือสังคมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนด้วยการเป็นอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรือว่าอปพรนะครับทุ่มเทปฏิบัติหน้าที่อย่างดียิ่งมาต่อเนื่องให้การช่วยเหลือในครั้งนี้นับเป็นน้ำใจและความรักสามัคคีของเพื่อนบ้านและประชาชนในพื้นที่ตำบลคุ้นทะเลที่ได้ร่วมมือร่วมใจกันสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีและสนับสนุนให้ทุกคนตามโครงการปันสุขมอบบ้านพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ยากไร้โดยไม่ใช้งบประมาณของรัฐนะครับ
แสดงความยินดีกับคุณเดชากันนะคะแล้วก็พนีรู้ได้เลยว่าแกเป็นที่รักของเพื่อนบ้านนะก็มาช่วยเหลือกันนั่นเองค่ะ
ครับ